สวัสดีครับน้องๆสาขานิติศาสตร์ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกท่านนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะมีเพื่อนๆเราเนี่ยนะฮะติดต่อมาให้พี่นิรุตเนี่ยพูดถึงกฎหมายว่าด้วยละเมิดให้ฟังหน่อยนะฮะ ตั้งแต่บทบัญญัติมาตรา 433 จนไปถึงมาตรา 437 นะฮะซึ่งจะใช้สอบของท่านอาจารย์ดร.นุชรีในวันที่ 5 สิงหาคมหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่นิรุตจะมาอธิบายหลักตรงนี้ให้พวกเราฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ แม่นหลักในการทำข้อสอบแล้วก็จะได้คะแนนดีๆนะครับ วิชานี้เก็บ A เลยนะฮะทุกท่าน เพราะว่ามันไม่ได้มีความยากอะไร แล้วก็วิชาละเมิดเนี่ยไม่ได้มีความซับซ้อนเหมือนวิชาหนี้หรือวิชาซื้อขาย ก่อนอื่นเลยนะครับพี่นิรุตก็ต้องขออภัยพวกเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ไม่สามารถทำสไลด์ให้พวกเราเนี่ยได้ทันนะฮะเนื่องจากว่าพี่นิรุตเนี่ยก็ต้องอ่านหนังสือสอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนติบัณฑิตหรือพี่นุชก็ต้องสอบทนายความภาคปฏิบัติอีกนะฮะในเดือนหน้านะฮะเหมือนกับพวกเราเลยนะฮะที่จะต้องสอบกัน ในวันต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น พี่นุชก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่นิรุตเนี่ยจะเป็นการบรรยายสดนะฮะอธิบายหลักตามตัวบทกฎหมายแล้วก็จะมีการยกตัวอย่างประกอบให้พวกเราเห็นภาพ สมมุติว่าเราไปเจอประเด็นแบบนี้คล้ายคลึงแบบนี้ในข้อสอบเราจะได้ตอบได้ถูกนะครับว่า บทบัญญัตินี้ใช้กับกรณีไหนนะฮะแล้วก็เขียนยังไงจะได้คะแนนดีๆนะฮะเดี๋ยวพี่นุชจะมาพูดให้พวกเราเห็นภาพมากยิ่งขึ้นก่อนอื่นเลยนะฮะพี่นุชขอเท้าความไปที่บทบัญญัติมาตรา 420 ก่อนนะครับซึ่งเป็นบทบัญญัติหลักซึ่งบทบัญญัติมาตรา 420 นะฮะซึ่งบัญญัติไว้ว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อเอาเท่านี้ก่อนนะฮะผู้ใดคือใครฮะผู้ใดก็คือผู้กระทำความผิดนะฮะ จงใจก็คืออะไรฮะก็คือตั้งใจที่จะให้เกิดผลร้ายต่ออีกบุคคลหนึ่งนะฮะหรือคำว่าประมาทเลินเล่อประมาทเลินเล่อก็คือว่าไม่ได้ตั้งใจนะฮะแต่เกิดจากความที่คุณนั้นนะฮะไม่ได้ใช้ความระมัดระวังหาเพียงพอไม่ให้เกิดผลร้ายต่ออีกบุคคลหนึ่งอันนี้คือความหมายคำว่าประมาทเลินเล่อนะฮะพวกเราลองฟังตัวอย่างนะครับ การกระทำละเมิดโดยการจงใจ นะฮะยกตัวอย่างเช่นนาย A นะฮะเมาสุรา ได้ใช้อาวุธไม้เนี่ยตีไปที่ศีรษะของนาย B ปรากฏว่าศีรษะของนาย B เนี่ยแตกเลือดไหล นะฮะดังนั้น นาย A เนี่ยกระทำละเมิด โดยการกระทำโดยการจงใจ ต่อนาย B นะฮะเป็นเหตุให้นาย B เนี่ยได้รับผลร้ายจากการกระทำก็คือว่าได้รับความเสียหายแก่ร่างกาย ดังนั้นนะฮะ นาย A เนี่ย จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่นาย B อย่างเงี้ยฮะคือการกระทำโดยการจงใจ ทุกท่านอย่าลืมนะครับว่า เคสบางเคสหรือบางกรณีเนี่ย ข้อประเด็นพิพาทเนี่ยมันอาจจะคล้ายกับกฎหมายอาญาแต่ให้ทุกท่านแยกอย่างนี้ครับว่า กฎหมายอาญาเนี่ยจะมีโทษจำคุกจะมีโทษปรับ แต่กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยละเมิดเนี่ย จะไม่มีโทษจำคุกแล้วก็จะไม่มีโทษปรับ กฎหมายละเมิดเนี่ยนะครับจะมีเพียงแค่ผู้กระทำละเมิดเนี่ยจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหายเท่านั้นนะฮะจะไม่มีการมาเรียกค่าปรับจะไม่มีโทษจำคุกใดๆทั้งสิ้นเหมือนกฎหมายอาญานะครับให้เราแยกให้ออกนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างต่อมานะฮะก็คือการกระทำโดยละเมิดโดยการประมาทเลินเล่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนายกอไก่นะฮะขับรถยนต์ด้วยความเร็วสูงเข้าไปในเขตชุมชนแห่งหนึ่ง นะฮะปรากฏว่ามีนายขอไข่ครับกำลังพาสุนัขที่ตนเลี้ยงเนี่ยกำลังข้ามถนน นายกอไก่เนี่ยมองไม่เห็นครับก็เลยพุ่งชน นะฮะปรากฏว่า ทำให้สุนัขของนายขอไข่เนี่ย ตายครับ และ นายขอไข่เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บก็คือ ขาหักทั้งสองข้าง กรณีอย่างนี้นะฮะ นายกอไก่ มีความผิดฐานละเมิดโดยการ ประมาทเลินเล่อนะฮะทำให้ผู้อื่นได้รับ อันตรายถึงแก่กายและก็ทรัพย์สินเห็นไหมครับสุนัขในทางกฎหมายถือว่าเป็นทรัพย์สินนะครับ ต่อมานะครับพี่นิรุตเนี่ยมีคำพิพากษาที่น่าสนใจให้พวกเราลองได้ฟังดูนะครับก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4571/2565 นะฮะ ฎีกานี้เนี่ยนะฮะจำเลยเนี่ยมีปากเสียงกับโจทก์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจำเลยเนี่ยได้นำอาวุธปืนที่ติดตัวมาเนี่ยไปขู่โจทก์ครับ ไปขู่ว่ามึงอยากตายหรือ นะฮะ เป็นการกระทำละเมิดต่อโจทก์นะครับผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ทำให้เขาได้รับความเสียหายแก่ร่างกายและก็อนามัยต่อตัวโจทก์แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ ถึงแม้ว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้ใช้อาวุธปืนยิงก็ตามแต่ถ้าเมื่อไรสังเกตนะครับถ้าเมื่อไร มีการยิงกันเกิดขึ้นมันจะไม่เข้าละเมิดนะครับมันจะไปเข้าอาญา ใช่ไหมครับแต่ข้อเท็จจริงนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นยิง แต่เพียงเอามาขู่มึงอยากตายไหมอะไรเงี้ยไม่งั้นกูยิงนะ อย่างเงี้ยนะครับถึงจะเป็นการกระทำละเมิด ต่อตัวโจทก์ก็คือทำให้โจทก์เนี่ยกลัวนะฮะอย่างเงี้ยก็ถือว่าเข้าละเมิดได้นะครับทีนี้เรามาดูในตัวบทมาตรา 420 ต่อนะครับซึ่งบัญญัติต่อไปว่ากระทำต่อบุคคลอื่น นะฮะ โดยทำให้เขานั้นได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตก็ดีนะฮะหรือต่อแก่ร่างกายก็ดี หรืออนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินก็ดีหรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดในที่นี้คืออะไรครับ อาจจะเป็นการกระทบกระเทือนสิทธิต่างๆ เช่น ไปก่อกวนเขา ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถไปทำงานได้ นะฮะหรือไปขัดขวางไปสกัด คือทำให้เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้นะฮะหรือไปกลั่นแกล้งเขาอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นการกระทำโดยละเมิดก็ได้นะให้เราลองสังเกตดูดีๆนะครับ ทีนี้ในตัวบทก็บอกว่าท่านว่าผู้กระทำนั้นจะต้อง จำใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับบุคคลที่เสียหาย ซึ่ง 420 บัญญัติไว้ประมาณนี้นะครับ บัญญัติไว้ในภาพกว้างๆให้เราเห็นว่าจะต้อง เป็นการกระทำโดยละเมิด ต่อมานะครับพี่นิรุตขอกระโดดมาที่มาตรา 433 นะครับ ซึ่งพวกเราจะใช้สอบกันใช่ไหม เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่นิรุตเท้าความไปถึงมาตรา 420 พวกเราเห็นภาพกว้างๆแล้วนะครับ ว่าการกระทำละเมิดนั้นน่ะจะมีได้อยู่ 2 อย่างก็คือ 1 การกระทำโดยการจงใจและ 2 การกระทำโดยการประมาทเลินเล่อนะฮะทำให้เขาได้รับอันตรายแก่กายก็ดีจิตใจ หรืออนามัยสุขภาพทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะฮะ เกี่ยวกับละเมิดทั้งสิ้น ต่อมาเนี่ยนะฮะมาตรา 433 เนี่ย เป็นความผิดที่เกี่ยวกับการกระทำของสัตว์นะฮะจำไว้เลยนะครับ ถ้าความเสียหายเกิดขึ้นจากสัตว์ให้นึกถึงมาตรา 433 นะฮะมีมาตราเดียวเท่านั้นครับทุกท่านครับ เรามาดูในตัวบทนะครับ 433 นะฮะซึ่งบัญญัติไว้ว่าถ้าความเสียหายนั้นเกิดจากสัตว์ นะฮะท่านว่าเจ้าของสัตว์นั้นหรือบุคคลที่รับเลี้ยง จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ฝ่ายที่เสียหาย เห็นไหมบัญญัติชัดเจนเลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนและมึนงงเลยใช่ไหม ชัดเจนมากครับบทบัญญัติมาตรานี้ ถ้าเกิดจากความผิดที่เกี่ยวกับสัตว์ ผู้ที่เป็นเจ้าของสัตว์จะต้องรับผิดชอบ หรือผู้ที่รับเลี้ยงจะต้องรับผิดชอบ นะครับ เว้นแต่เห็นไหมคำว่าเว้นแต่เนี่ยทุกท่านสังเกตเลยนะครับ เว้นแต่คือกฎหมายเปิดช่องให้โอกาสสำหรับผู้ที่ เลี้ยงสัตว์ นะฮะ ซึ่งบัญญัติไว้ว่าเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรแก่การเลี้ยงแล้วเห็นไหมคำนี้เนี่ย ทุกท่านลองสังเกตและตีความดูนะครับ ความระมัดระวังเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังใช้ถึงขั้นไหนล่ะ ใช่ไหมและได้บัญญัติต่อไปอีกนะครับว่า อันสมควรแก่การเลี้ยงและรักษาตามชนิดและวิสัยของสัตว์นะฮะ ซึ่งมาตรานี้เนี่ยระบุชัดเจนเลยว่าสัตว์ประเภทนั้นนะคือสัตว์ประเภทอะไรชนิดใด เป็นสัตว์ดุร้ายไหมนะฮะพี่นุชจะยกตัวอย่างอย่างนี้ฮะ ถ้าสมมุติว่าเป็นสุนัข นะฮะเบสิกเลยก็คือสุนัข สมมุติว่าเราเลี้ยงสุนัข แล้วเรารู้ว่าสุนัขของเราเนี่ยเป็นสัตว์ดุร้าย ปรากฏว่า สุนัขของเราเนี่ยมันชอบกัดคนครับ แล้วเราเนี่ยไม่มีการป้องกัน เช่นไม่ทำประตูรั้วบ้านปิดให้มันมิดชิด หรือไม่ได้มีการ ใช้โซ่มาล่ามมันไว้นะฮะเราก็เลี้ยงแบบปล่อย วันดีคืนดีมันวิ่งไปกัดคนอื่น มันอาจจะไปกัดขาคนที่เดินผ่านหน้าบ้าน หรือมันอาจจะไปวิ่งกัดไก่ของคนอื่น หรือมันจะไปทำความเสียหายไปขุดดินบ้านคนอื่นอย่างเงี้ยแหละครับ จะถือได้ว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังนะฮะตามบทบัญญัติมาตรา 433 นะฮะ เพราะในตัวบทเนี่ยบอกว่าต้องได้ใช้ความระมัดระวังเพียงพอนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรเนี่ย ก็ถือว่าบุคคลนั้นนะจะต้องรับผิดในฐานะเจ้าของสัตว์ จะต้องรับผิดนะฮะทุกท่านลองฟังตัวอย่างนี้นะครับ นายขุนช้างนะฮะเลี้ยงสุนัขพันธุ์พิบูไว้1ตัวนะฮะซึ่งมีนิสัยดุร้ายมากนะฮะ แล้วก็เลี้ยงโดยที่ไม่ได้ผูกมัด อะไรไว้เลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ทำที่ขังไว้ด้วย นะฮะในวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีนายขุนแผนนะครับ เดินผ่านหน้าบ้านของขุนช้างนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยสุนัขของนายขุนช้างเนี่ย ก็ได้วิ่งออกไปกัดขุนแผนได้รับอันตรายสาหัสนะฮะกรณีอย่างนี้เนี่ย ขุนช้างนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของสุนัข ก็ต้อง อาจรับผิดนะฮะในค่าสินไหมทดแทนให้แก่ขุนแผนใช่ไหมครับตามบทบัญญัติมาตรา 433 วรรคที่1นะฮะซึ่งตรงตามตัวบทเลยเพราะว่าขุนช้างเนี่ยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังอันพอสมควรแก่เหตุ นะเช่นไม่ได้มีการคุมขังไม่ได้มีการ ล่ามสุนัขไว้อย่างเงี้ยฮะทำให้ไปกัดบุคคลอื่น ย่อมให้เกิดความเสียหาย หรือต่อมานะฮะขุนช้างเนี่ยพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังอันพอสมควรแก่เหตุแล้วนะฮะยกตัวอย่างเช่น ขุนช้างเนี่ยได้มีการปิดประตูบ้านไว้อย่างมิดชิดแล้ว แต่ปรากฏว่านายขุนแผนเนี่ยเดินมาแล้วก็ไปเปิดประตู โดยพลการอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทำให้สุนัขของขุนช้างเนี่ยออกไปกัดนายขุนแผน กรณีอย่างเงี้ยนะฮะขุนช้าง ก็ไม่ต้องรับผิด จ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ขุนแผนเพราะไม่ใช่ความผิดของขุนช้างนะฮะซึ่งจะตามตัวบทเลยที่ข้อยกเว้นบอกว่าเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังเห็นไหมฮะ หรืออาจจะเกิดในกรณีที่นะฮะได้มีบุคคลอื่นนะฮะมายั่วยุให้สัตว์ ของบุคคลนั้นน่ะ เกิดความตกใจหรือเกิดความกลัวหรือเกิด ทำให้ วิ่งออกไปกัดบุคคลภายนอกนะฮะแล้วทำให้เขาได้รับความเสียหายนะครับกรณีอย่างนี้นะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของ สัตว์นั้นนะฮะสามารถไปไล่เบี้ยเอากับบุคคลนั้นได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน มาตรา 433 วรรคที่2นะฮะซึ่งบัญญัติไว้ว่าหนึ่งบุคคลที่จะต้องรับผิดชอบดังกล่าวนี้นะฮะตามวรรคต้นจะใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยเอาแก่บุคคลผู้ที่เร้าหรือยั่วสัตว์นั้น โดยละเมิดก็ได้เห็นไหมฮะ วรรคที่2เนี่ยใช้ในกรณีที่บุคคลมายั่วยุทำให้สัตว์นั้นเกิดความตกใจแล้วก็ไปสร้างความเสียหายให้กับบุคคลอื่นอย่างเงี้ย ผู้ที่เป็นเจ้าของก็สามารถไปไล่เบี้ยเอากับบุคคลนั้นได้นะครับ พี่นิรุตมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจนะฮะเกี่ยวกับสัตว์ ว่าด้วยเรื่องสุนัขเนี่ยนะฮะ อยู่ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1639/2565 นะฮะ คือกรณีนี้เนี่ยนะฮะสุนัข ซึ่งเป็นสุนัขจรจัดนะฮะทุกท่าน ไม่มีเจ้าของนะฮะเล่ร่อนอยู่ไปทั่วเลยทีนี้มีจำเลยผู้ใจบุญคนหนึ่งนะฮะ ก็เลย เห็นสุนัขตัวเนี้ย ก็เกิดความเอ็นดูก็เลยว่า ซื้ออาหารมาให้กิน ให้กินบริเวณหน้าบ้านอยู่เป็นประจำราวๆประมาณเกือบ5ปีฮะ ต่อมานะฮะสุนัขตัวนี้นะฮะได้ไปกัด ไก่กัดเป็ดกัดโคกระบือของชาวบ้านนะฮะ แล้วทำให้ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับก็เลย ไปร้องขอต่อศาลนะฮะฟ้องคนที่ให้อาหาร สุนัขตัวนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ย ศาลฎีกาพิพากษานะครับในกรณีที่สุนัขที่ไม่มีเจ้าของ แต่มีคนอุปการะเลี้ยงดูไม่ว่าจะให้ข้าวให้น้ำให้ที่พักพิงอย่างเงี้ยฮะ ศาลฎีกาตีความว่าสุนัขตัวนั้นนะฮะ มีเจ้าของ เจ้าของก็คือคนที่ให้ข้าวให้น้ำนั่นแหละ นะฮะ เคยออกข้อสอบเนติบัณฑิตมาแล้วนะฮะสมัยที่76เผื่ออาจารย์เขาจะเอาประเด็นแบบนี้นะฮะไปออกข้อสอบ มาแกล้งพวกเราพวกเราก็ดูฎีกาตัวนี้ไว้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับจำเลยในคดีนี้เนี่ย ก็ถือว่ามีความผิดนะฮะตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 433 วรรคที่ 1 แล้วนะฮะเห็นไหมฮะอยู่ดีๆ สุนัขไม่ใช่ของตัวเองแต่ด้วยความเมตตาก็เลยให้ข้าวให้น้ำกินแต่วันดีคืนดีมันไปสร้างความเดือดร้อนให้เราเพราะฉะนั้น คนที่เลี้ยงก็ต้องรับผิดนะฮะจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับบุคคลที่ได้รับความเสียหายอันนี้ให้เป็นข้อสังเกตไว้นะครับ ในความผิดที่เกี่ยวกับสัตว์เนี่ยนะฮะไม่ได้รวมถึงแค่สุนัขที่เป็นสัตว์ดุร้ายเท่านั้นนะฮะอาจจะรวมถึงวัวม้ากระบือช้างอะไรพวกนี้สัตว์ที่เป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ อย่างเงี้ยแล้วได้มีการจดทะเบียนนี้ก็ถือว่าเป็นสัตว์ดุร้ายก็ได้นะฮะต้องอยู่ในความดูแล ของผู้เลี้ยงอย่างใกล้ชิดอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่รวมถึงเสือสิงโตอย่างนี้นะฮะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะฮะจะไม่อยู่ในบทบัญญัติมาตรา 433 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคนละเรื่องนะไอ้เรื่องเสือสิงโตเนี่ยเราตัดทิ้งไปได้เลยถ้าเจอในข้อสอบเนี่ยจะเอาบทบัญญัติเนี่ยมาใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เราจำเป็นข้อสังเกตไว้อีกประการหนึ่งนะครับ และในกรณีที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะฮะ ก็คือข้อเท็จจริงนี้ฮะทุกท่านลองฟังนะครับ กรณีที่จำเลยเนี่ยได้มีการขี่จูงหรือไล่ต้อนสัตว์นั้นนะ ยกตัวอย่างเช่นวัว ไปเลี้ยงวัวเงี้ยก็ปล่อยวัวปล่อยกินตามทางถนนหนทางอย่างเงี้ยฮะ แล้ว วันดีคืนดีมันก็ไปนอนอยู่กลางถนน นะฮะ ซึ่ง ผู้เสียหายในคดีนี้เนี่ยนะฮะได้ขับรถจักรยานยนต์ในเวลากลางคืน นะฮะซึ่งมองไม่เห็นครับ วัวมันนอนอยู่กลางถนนซึ่ง สองข้างทางเนี่ยไม่มีไฟเลย มองไม่เห็น ก็ขี่มาด้วยความเร็วสูงนะครับก็ชน วัว นะฮะตาย นะครับส่วนคนที่ชนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็รถก็พัง กรณีอย่างนี้นะฮะ ผู้ที่เป็นเจ้าของวัวเนี่ยจะต้อง ใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายตามบทบัญญัติมาตรา 433 วรรคที่ 1 หรือกรณีที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยตัดหน้ารถ นะฮะ วิ่งข้ามถนนไปมาเงี้ยแล้ววันดีคืนดีมีคนมาชน นะ คนที่ชนเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายนะแต่คนที่เป็นเจ้าของสุนัขหรือเจ้าของสัตว์นั้นจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับบุคคลที่ได้รับความเสียหายให้เราจำเป็นหลักไว้อย่างนี้นะฮะ ความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์เจ้าของสัตว์จะต้องรับผิดชอบให้กับผู้ที่เสียหายนะฮะถึงแม้ว่าเราจะชนสุนัขเขาตายก็ตามหรือจะไปชน วัวเขาตายก็ตาม ไม่ต้องรับผิดนะฮะ ต่อมานะครับเรามาดูบทบัญญัติมาตรา 434 นะครับเป็นความเสียหายอันเกิดจากโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างโรงเรือนคืออะไรโรงเรือนก็คือ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อเก็บของนะครับไม่ว่าจะเป็นโกดังเก็บ สินค้าอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นโรงเรือนทั้งสิ้นนะฮะ หรือสิ่งปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างในที่นี้ก็คือนอกเหนือจากโรงเรือนอาจจะรวมถึง ป้ายโฆษณานะฮะหรือถนนสะพานท่อระบายน้ำอย่างเงี้ยฮะถือว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บนพื้นดินหรืออยู่ใต้พื้นดินก็ได้นะครับ ทีนี้ในมาตรา 434 เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าความเสียหายนั้นเกิดขึ้นเพราะโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอื่น นะฮะ ที่ ชำรุดบกพร่องก็ดีหรือเกิดจากการบำรุงดูแลรักษาไม่เพียงพอก็ดี